จากความดราม่าของละครก็มาอมยิ้มกับความน่ารักของพระนางช่อง 7HD เมื่อนางเอกฐิสา วริฏฐิสาโพสต์ภาพคู่บูม กิตตน์ก้องในกองถ่ายละครเข็มซ่อนปลายพร้อมแคปชั่นว่ารักกันละเนอะบูมก็ไม่รอช้าเข้ามาตอบว่าไม่บอกหรอกแต่เรื่องไม่จบแค่นั้นค่ะเพราะมีพระเอกคู่ฐิสาจากละครเรื่องสายเลือดสองหัวใจอย่างมิกค์ ทองระย้าเข้ามาคอมเมนต์ว่าอิจฉาซะอย่างนั้นเอ๊ะมันชักจะยังไงแล้วคะเนี่ยงานนี้ไม่รู้ว่าอิจฉาบูมหรือฐิสากันแน่นะคะมิก
เงี้ยผมก็เลยไปแซวว่าแซวผมไปแซวนะครับผมว่าผมเห็นคุณทิกับคุณบูมเขาถ่ายรูปกันแล้วก็แบบมีแบบเอ้ยแนบชิดอะไรเงี้ยผมก็เลยไปแซวว่าโอ๊ยอิจฉาจังเลยอะไรเงี้ยอิจฉาคุณทิได้ถ่ายคุณบูม <laughs> ก็ได้คุยกับพี่บูมคุยกับคุณทิบ้างอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าละครสนุกแบบเชือดเฉือนกันอะไรเนี่ยผมอยากดูแล้วนะไม่มีเลยฮะ ก็นี่ไงผมเลยบอกว่าอิจฉา <laughs> ฝั่งนี้มีจะแบบแทงกันมียิงกันร้องไห้ดราม่าส่วนใหญ่จะเป็นช่วยกันจับคนร้ายฆาตกรอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า ส่วนคุณทิเขาก็จะแบบเรื่องนี้แบบร้องไห้หนักอะไรเรื่องนู้นเขาแบบเห็นบอกว่าสตรองเดี๋ยวผมเดี๋ยว คุยกับพี่หนึ่งก่อนดีกว่าว่ามันต้องเพิ่มแล้วนะฉากมันต้องมีอย่างนี้บ้างนะอะไรอย่างเงี้ยคุณบูมผมอิจฉานะทำอะไรคุณก็เบาๆหน่อยดูแลเขาให้ดีด้วยมีอะไรก็แบบคอย support กันไปนะครับผมอิจฉานะครับคุณถ่ายรูปก็อย่าใกล้กันมากนะครับฝากทั้งสองเรื่องครับทั้งเข็มซ่อนปลายด้วยนะครับแล้วก็สายเลือดสองหัวใจด้วยครับผม เป็นละครแบบคนละแนวนะครับแต่ว่าสนุกสองเรื่องเลยครับ
วันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับ ฝากติดตามชมละครหมอลำซัมเมอร์ด้วยนะครับ ทุกคนเนี่ยเต็มที่มากๆเลยครับ วันนี้ไต้ฝุ่นขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมอง อยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me. I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่า มันละคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah, oh yeah, oh yeah. อยาก